ส่วนทางด้านคุณจิรายุห่วงทรัพย์ในฐานะที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีก็กล่าวถึงการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้ ว่าความกดดันในการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้จะแตกต่างกว่าทุกครั้งที่ผ่านมานะครับเพราะความกดดันเนี่ยจะไม่ได้ตกอยู่ที่ฝ่ายรัฐบาลหรือว่าท่านนายกแต่จะกลับไปตกอยู่ที่ฝ่ายค้านนอกจากนี้ยังแนะนำฝ่ายค้านด้วยว่าไม่ควรจะไปคิดแทนคนอื่นซึ่งท่านนายกไม่มีอะไรให้ต้องกังวลเพราะที่ผ่านมาทำงานเต็มที่และเตรียมข้อมูลที่จะชี้แจงผลงานของรัฐบาลที่ผ่านมาคุณจิรายุยังได้เปรียบเทียบด้วยว่าฝีมือของท่านนายกนั้นระดับ Wonder Woman เลยทีเดียวและฝากถึงฝ่ายค้านด้วยว่าขอให้อภิปรายด้วยภาษาที่เหมาะสม
ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจในวันพรุ่งนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีนั้นก็ไม่ได้มีความกังวลใจอะไรนะครับได้เตรียมข้อมูลไว้พร้อมอยู่แล้วโดยเฉพาะการทำงานในรอบ 6 เดือนที่จะเห็นผลงานอย่างเป็นรูปธรรมหลากหลายในทุกมิติครับในขณะเดียวกันผมก็มีความคาดหวังนะครับว่าในการเปิดอภิปรายในวันพรุ่งนี้พรรคฝ่ายค้านนั้นจะไม่ใช้ภาษาตลาดล่างหรือภาษาต่ำกว่าสะดือเพราะการอภิปรายในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมานะครับถือว่าเป็นการอภิปรายอย่างมีมาตรฐานแล้วก็เป็นความสุภาพอย่างยิ่งในการอภิปรายครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ครับว่ารัฐบาลนั้นจะชี้แจงได้และก็จะได้นำพาประเทศไทยก้าวไปข้างหน้าได้และที่สำคัญครับแม้ฝ่ายค้านจะออกแขกมาตลอด1สัปดาห์นะครับเรียกว่าพูดกันถึงขนาดภาษาตลาดล่างบ้างอ้างว่าตัวเองเป็นมาร์คไรเดอร์บ้างจริงๆแล้วท่านนายกรัฐมนตรีนั้นมีความเก่งนะครับในการทำงานในทุกมิติและผมก็เชื่อมั่นครับว่าท่านนายกรัฐมนตรีนั้นจะเป็น Wonder Woman ครับ
เช่นเดียวกับคุณคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับที่บอกว่าอยากเห็นมิติการอภิปรายจากฝ่ายค้านที่สุภาพแต่แน่นไปด้วยเนื้อหาเป็นแบบอย่างคนรุ่นใหม่ไม่จำเป็นต้องมีโวหารเกินไปขณะเดียวกันก็กังวลถึงการอภิปรายด้วยถ้อยคำไม่สุภาพรวมถึงการกล่าวพาดพิงบุคคลภายนอกซึ่งมองว่าทำแบบนั้นจะมีการประท้วงแน่นอนนอกจากนี้ยังมั่นใจครับว่านายกรัฐมนตรีจะสามารถชี้แจงในประเด็นต่างๆได้และเชื่อว่าการตอบโต้กลับฝ่ายค้านจะทำให้ฝ่ายค้านเสียรังวัดได้เพราะจากการที่ได้ทำงานร่วมกับท่านนายกมานั้นมองว่าเป็นคนที่มีความเด็ดขาดและมั่นใจในตัวเอง